พี่ภีม คืนนี้คืนส่งตัวเข้าหอของเรานะคะ อย่าใจร้ายกับสานักเลยนะคะ นะคะพี่ภีม พี่ภีมคะ ไหนๆเราก็แต่งงานกันแล้ว ไม่มีใครเชื่อหรอกค่ะว่าเราจะไม่มีอะไรกัน ทำไม เราไม่มามีความสุขด้วยกันล่ะคะ นะคะพี่ภีม พี่ภีม
สา
พี่ภีมคะ สาสัญญาค่ะ ว่าสาจะเป็นเด็กดี เชื่อฟังพี่ภีมทุกอย่าง พี่ภีม แค่คืนนี้คืนเดียวนะคะ นะ ให้ความสุขกับสาแค่คืนนี้คืนเดียวนะ พี่ภีมจะทำอะไรคะ
สาอยากมีความสุขกับพี่ไม่ใช่เหรอ
ค่ะพี่ภีม พี่ภีม จะพาสาไปไหนเหรอคะ เดี๋ยวก็มีคนเห็นหรอกค่ะ
สาคิดว่าจะมีผู้ชายมีอารมณ์กับผู้หญิงที่บังคับขืนใจตัวเองงั้นเหรอ
พี่ภีม
อย่าเข้าใกล้พี่ อย่าทำให้พี่เกลียดสาไปมากกว่านี้เลย
พี่ภีม
เคยเกลียดเธอเท่าไร ก็รักได้ไหม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ